สวัสดีครับผมโจนาซีวินครับตอนนี้มันก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับโดยในเว็บไซต์ในสื่อของอินเดียนะอย่าง Rushlane นะครับที่เขาเสนอข่าวมาเนี่ยมันก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Toyota นั่นเองนะครับหลายคนคงจะได้รู้ข่าวนี้กันไปแล้วนะผมก็เคยนำเสนอข่าวนี้ไปแล้วนะเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใหม่ของทางด้าน Toyota เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เก่าไว้ให้ดูนะครับซึ่งเขาบอกว่าแน่นอนครับ Toyota และก็ Hilux ตัวใหม่โมเดลใหม่เนี่ยอาจจะมีการได้ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ โดยทางด้านของสื่ออย่าง Rushlane เนี่ยเขาก็บอกว่า Hilux และก็ FORTUNER New Model ใหม่เนี่ยอาจจะได้ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรใหม่นะครับจากตระกูลเครื่องยนต์ใหม่ที่ได้รับการพัฒนาโดย Toyota นั่นเองนะครับซึ่งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบตัวนี้นะครับมันก็ยังใช้อยู่กับในรถสปอร์ตรุ่นใหม่ของทาง Toyota ด้วยอย่างเช่น เอ็ม อาร์ ทู แล้วก็ Celica อีกด้วย ซึ่งณตอนนั้นที่ผมเคยรายงานข่าวเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้ไปนะครับในคลิปเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ และเครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันสามารถที่จะให้แรงม้าและก็แรงบิดได้แบบหลากหลายเลยทีเดียวนะ เริ่มต้นอาจจะมีแรงม้าอยู่ที่ สามร้อย แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับซึ่งไอตัวนี้อาจจะใช้อยู่กับใน Hilux ตัวใหม่นะครับและก็จะมีในรุ่น สี่ร้อย แรงม้าแล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตรซึ่งอาจจะอยู่ในรุ่นถัดไปนะในสำหรับรถรุ่นอื่นๆของทาง Toyota นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีในรุ่นของ หกร้อย แรงม้าด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าจะใช้เฉพาะสำหรับในการแข่งขันเท่านั้น แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดและก็ยังไม่มีใครยืนยันออกมานะครับว่าไอ้เครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้จะถูกนำมาใช้กับใน Hilux แล้วก็ FORTUNER โมเดลใหม่ ซึ่งแน่นอนครับมันก็มีการคาดเดากันนะครับว่าไอ้เครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้แหละมันอาจจะเปิดตัวพร้อมกับ Hilux แล้วก็ FORTUNER New Model ใหม่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า FORTUNER ในปัจจุบันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันนี้กำลังจะหมดรุ่นไปแล้วนะครับอาจจะเปิดตัวพร้อมกับ FORTUNER ใหม่เลยอันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ยังไม่มีความแน่นอนสักทีเดียวนะครับว่าไอ้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรใหม่เทอร์โบตัวนี้จะประจำการอยู่ใน Toyota FORTUNER รุ่นไหนบ้างซึ่งก็มีการคาดเดากันนะครับว่าไอ้เครื่องใหม่ตัวนี้อาจจะอยู่ในรุ่นของ จี อาร์ Sport ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งจะเข้ามาแทนที่ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ สองร้อยสี่ แรงม้านั่นเอง ซึ่งเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบใหม่ตัวนี้ครับเขาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการประหยัดพลังงานซึ่งก็หมายความว่ามันก็น่าจะประหยัดน้ำมันขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการลดการปล่อยคาร์บอนลงอีกหน่อยนึง ถึงแม้ว่าในการช่วยลดปล่อยคาร์บอนลงเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้เต็มที่เท่ากับในรถของ บี อี วี ก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญนะครับ นอกจาก Toyota เขาจะมีเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบใหม่เลยครับ เขาจะมีเครื่องยนต์ใหม่อีกหนึ่งเครื่องก็เป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองนะครับ ที่มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบในรุ่นเทอร์โบด้วยที่มีความจุเท่ากัน ซึ่งเขาบอกว่าจะสามารถทำให้ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางด้าน Toyota เขาก็มั่นใจนะครับกับเครื่องยนต์ใหม่เหล่านี้อีกด้วย และก็เชื่อว่าเครื่องยนต์เหล่านี้จะพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง โดยทาง Toyota เขาก็ระบุมานะครับว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่เนี่ยจะทำงานร่วมกับน้ำมันเบนซินและก็ดีเซล ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเชื้อเพลิงที่เป็นกลางทางคาร์บอนด้วยนะครับ อย่างเช่นเอทานอล เชื้อเพลิงสังเคราะห์ แล้วก็ไฮโดรเจนเหลว ซึ่งเขาบอกว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้งานเป็นส่วนหนึ่งของระบบส่งกำลังแบบไฮบริดอีกด้วย ซึ่งก็จะช่วยให้ทางด้าน Toyota นะครับได้รับแรงผลักดันมากยิ่งขึ้นในกลุ่มของรถไฮบริด ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับหลักที่ทางบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญ และเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ครับก็ยังได้รับการพัฒนาโดยการร่วมมือกับบริษัทญี่ปุ่นอื่นๆ อย่างเช่น Subaru และก็ Mazda นั่นเอง ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ สาม รุ่นนะฮะ น่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ แล้วก็เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ที่มีทั้งแบบเทอร์โบ แล้วก็ไม่มีเทอร์โบ และอาจจะรวมไปถึงในเครื่องยนต์ของดีเซลด้วย อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเนี่ย ถ้าเกิดมีการนำมาติดตั้งใน FORTUNER ใหม่จริงๆ ในโมเดลใหม่เนี่ย สมรรถนะและก็ประสิทธิภาพเนี่ย มันจะสู้กับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรดีเซลได้หรือไม่ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต้องรอดู